โอ้ shake hand บ่ shake hand บ่ ขอเสียงหน่อย โอ้สั่งได้
จับมือหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งหลายผมตอนนี้อยู่กับส้มแบ้นะครับผมแล้วก็ช่องใหญ่อีกช่องหนึ่งเอาดิเซกสเตชันกับผมก็ตามกันมา
อะไรใหญ่ครับ
อะไรใหญ่
อะไรใหญ่ อะไรใหญ่ดีเพื่อน ช้างสิ
แขนใหญ่
ถูกต้องครับพี่น้องแขนไม่ใช่ช้างนะพี่น้องแขนใหญ่นะฮะ
ช้างใหญ่
เกือบไปไม่ได้นะเมื่อกี้
ช้างใหญ่ อยู่นี่ช้างใหญ่กว่าเพื่อนแล้วตอนนี้
มุกแป๊กครับเมื่อกี้เกือบไปไม่ได้นะ
มุกแป๊บใช่ไหม โอ้
ก็นี่ครับตอนนี้อยู่ที่
เนี่ยค่ะเป็นครั้งแรกนะครั้งแรกดูน้องพิมพ์อยู่นู่น
เราเอาทั้งอาหารด้วยแล้วก็นี่ครับเป็นเครื่องนอนเนาะไม่ว่าจะเป็นที่นอนหมอนมุ้งโต๊ะตู้เตียงเอามาส่งถึงเรียบร้อยแล้ว
ดีใจใช่ไหม ใจ
ก็นี่ก็บ้านควานช้างเนาะ
ดีใจเลยใช่ไหม
ควานช้างชื่ออะไรพี่อะไรเนาะพี่อ้อมเหมือนกัน
ค่ะขวัญชัย พี่ขวัญชัยพี่อ้อม
พี่ขวัญชัยเนาะ
ค่ะ
ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยนะสมแบ้เจอเพื่อนแล้วโอ้ผมตามหาตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับผม ผมตามหาตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าเจอเอาที่เสกก่อนนะครับ ดูโฆษณาอยู่ขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไป
โฆษณาไม่ต้องดูก็ได้ครับจะไปเห็นช้าง
โอ้ยอย่าได้
อ๋อ
มาพี่เสก
ก็นี่ครับผมมาถึงแล้วนะครับผม
สวัสดีครับพี่เสก
สบายดีทุกคนทุกท่านนะครับไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยนะฮะ
ขอบคุณ ทุกท่านครับผมขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีใจบุญแล้วก็ FC ทุกท่านครับผมวันนี้ เอาอาหารเนี่ยมาดูอาหารเดี๋ยวมาดูอาหารกันที่เราขนใส่รถส้มแบ้มา FC ถามว่าทำไมขับช้าจังเอาที่เสกขับเร็ว เพราะว่าผมบรรทุกของมาครับนี่ มันนี่130 กิโลครับผมแล้วกล้วยอีกนะครับนี่กล้วยนี่ กล้วยนี่อีก100 กิโลครับผมบรรทุกมามันก็เลยวิ่งเร็วไม่ได้นะ เนี่ยครับผมทั้งมันทั้งกล้วยเลยแล้วก็มีที่นอนมีที่นอน2 ชุดเตียงอีก2 ชุด
แกยังไม่เห็นช้างเลยบ่เนี่ย
ต้องไปปลูกแกยังไม่แกยังไม่นี่เดี๋ยวจะแกเนี่ย
นี่ เราก็มาถึงแล้วครับผมหมู่บ้านเนี่ย บ้านของพี่อ้อมครับผมควานช้าง ช้างมาริโอวันนี้เราเอาของมามอบให้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีพี่เมย์จากสกอตแลนด์แล้วก็นี่ลืมไม่ได้อดิเศษนะครับผมเป็น
ครับผม
เพื่อนนำทางมาเลยเนี่ยโอ้ถ้าขาดอดิเศษนี่ไม่ได้เลยได้นี่
GPS นุ่มนิ่มยังไม่
เกรงใจอดิเศษด้วยครับผมนี่ไกลด้วยนี่ที่
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ
งั้นบอกให้เอาไกลกว่านี้สิเนาะ
โอ้ถอยนะครับถอยแล้ว ก็มาดูมอริเออร์นะฮะเมาเลอร์นะครับกับส้มแบ้เมาเหล้านะฮะวันนี้นะ
ต้อง
อะไรนะเมื่อกี้บอกอะไรนะ
ฮะ
มาอะ อะไรมาลีอะไร
มาริโอเมาเลอร์
ที่ไหนครับตอนนี้อยู่ที่บุรีรัมย์ครับ
ปะทะ ส้มแบ้เมาเหล้านะ
อำเภอสตึกอำเภอสตึกบุรีรัมย์
แก่มากแล้วดู
ขอบคุณเอาที่เสกมากๆครับผมที่เป็นธุระด้วยวันนี้ ทั้งพาไปซื้อผลไม้แล้วก็พามาโอ้ต้อนรับขับสู้อย่างดีครับเอาที่เสกสุดยอดเลย
มันกินมาเบิดหรอกเออมันใหญ่โพดเนี่ยมันทำมาอื้อมานี่
เขาเอาไปปลูกเป็นบ่ได้บ่เคยหมอ
โอ้มันปลูกอะไรแล้วมันแห้งแล้ว
ขุดหลุมฝังไว้เนาะ
ฝังโตแล้ว
ไว้มันบ่แม่นให้หมอ
เออเอานี่ครับ
เอาไหมเอาไหมปอกไหม
เอาลองดู
โอ้นะครับ
ปอกเนาะโอเค
ผมนึกว่าฟักทองนะครับนี่
โอเคเดี๋ยวปอกให้นะ
ปอก ปอกก็คนก็กินได้นี่
โปเตโต้นะฮะมันคือมันนะพี่น้องนะ
โอ้นี่บอกควานช้างน้อยนี่บอก
นี่แหละควานช้างนะรุ่นต่อไปนะ
ไหน
ใช่เหรอ
นี่ครับผม หลังจากที่ตามหาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับผมเดินทางมาจากสกลเมื่อวานนี่แหละ ในที่สุดวันนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มีกล้วยวางอยู่ที่หน้าบ้านเอส
ฮะ
ชิดสองเครือคาสมแบ้
ไหนครับไปเอาวะเนี่ย
ป้าแป๋ว
โอ้เมื่อวานนี้พี่กีว่าจะไปเอามาให้อยู่แต่ว่าผมว่าไม่เอาเกรงใจกลัวไอ้ชิดมันจะว่านะครับผม เพราะว่าไอ้ชิดมันจะเอาไปให้เมียมาอีกคนกินนะ
แน่
เพราะเมียแกมีเมียหลายบ้านเด็กก็จะเอากล้วยไปเลี้ยงก่อนช่วงนี้
พวกนี้ชอบพูดเรื่องจริงเลย
<laughs> ส่วนเอาที่เสกตัวนี้ล้างลาจากวงการนี้ไปนานแล้วใช่ไหมเพื่อน
ครับผมถอยแล้วครับ
ถอยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
หลังจากที่โดนเขาหลอกไปประมาณสัก200,000
ครับผม
อ๋อ
โอ้โห
เมีย
โอ้ดูช้างนู่น
<laughs> ไม่เปลี่ยนเรื่องไวเว้ย
เนี่ยน้องช้างมาใกล้ๆแล้วเนี่ย
เพื่อนส้มแบ้ที่นะพี่พาบอกไอ้
อะไร
พี่พาพี่รัตนาบอกว่าเพื่อนส้มแบ้ใช่ไหมเนี่ย
พี่ชายค่อยดีแล้วนี่
เอาพี่ชายอะพี่รัตนา
ค่อยตามหามานานแล้วพี่ชายค่อยนี่ โอ้
นิ่มใช่ไหมคะ
โอ้
เอ้าสวัสดีครับ
ฮัลโหล
เอ
จุ๊บจุ๊บเฮ้ยน้องนิชาจุ๊บจุ๊บไหมลูก
อ เอากล้วยก่อนลูก
เอาที่เสกเอาให้เอากล้วยให้ โอ
เช็ค
shake hand หมอ shake hand หมอ
มาริโอได้ยินข่าวว่ามาริโอชอบสาว ใช่ไหมคะนี่
โอ้นี่เขาทำอะไรนี่แง่ๆอย่างนี้
กวักมือเรียก
ตกมือเรียก
นี่โอ้โห
โอ้มีโบกมือด้วยครับผมนี่โชว์เลยดิ
โอ้โหกวักมือเรียกเลย
โอ้ ขอเสียงหน่อย
โอ้โห
โอ้สั่งได้
จับมือหน่อย
ส่งเสียงได้ด้วย
สั่งได้สั่งได้
เฮ้ยกลัว
ประมาณ200 กิโลนะฮะ
200 กิโลมั้งโตกินมื้อละจักกิโลบ่
แม่นแล้วนะครับ เข้าบ่ครับ
เออ
มือละพันกับพ่ออะไรพี่น้องนะ
ปาดทุบ
แมนอยู่บ่เมื่อคืนนี่ที่กินหลาย
เฮาว่าเมื่อคืนที่ทะเลเดือดมันสิเจ๋งย้อนโตได้เพื่อนเอ้ย
ก็เขาติดป้ายไว้แล้วฮะ
ห้ามเข้าเลยมั้ง
ใช่แล้วนะครับดูช้างดูช้างครับเดี๋ยวดูช้าง
โอ้
ครับวันละ200
<laughs>
กิโล
โอ้มีหน้านะครับ
อาหารหลักก็คือเป็นต้นกล้วยครับ
ยิ่งช่วงนี้ยิ่งลำบากเลยเพราะว่าเราไม่มีงานโชว์นะครับเนาะ ไม่มีงานโชว์ส่วนมากจะไปประจำอยู่แถวนี้ครับส่วนมากนี่
จะป้อนไหม
อยู่อยุธยาเนาะอ๋อส่วนมากจะไปประจำอยู่ที่อยุธยาไปโชว์
จะป้อนอยู่แต่กลัว
มีงานโชว์อยู่ที่อยุธยาครับแต่ว่าช่วงนี้ ก็ เจอจากผล
ฟิล์มมาป้อนหน่อยฟิล์ม
วิกฤตจากโควิดเนาะ น้องบอกว่าขอกล้วยหน่อยครับ นี่ไงนี่ไงนี่ตอนนี้กินมันแล้วนี่ มันแก้วที่เราซื้อมานี่
ขาวจ้วเลยพี่น้องเห็นเมื่อวานแดงๆนะ
เนาะ
ปอกเปลือกออกขาวจ้วเลย
โอ้ขาวจุดน่ากินเลย
อะไรนะตอนเราไปซื้อเราว่าอะไรนะโอ้ยมันไม่สวยเลย
ฮะ
เออ มัน
กินไว้
สิกินได้บ่เหรอวะ
ไม่เขาไม่ได้กินเปลือกมันเนาะ
ต้องมาปอกให้กินน้ำ
เพราะว่าตรงนี้มันเปื้อน โอ้ดี
ต้องปอกด้วยนี่เอาพี่อ้อมให้แล้วครับนี่
นะครับ
โอ้น้องนิชาจะเอาไหมลูกให้ไหมลูก
ระวังชน
นิชาให้ไหมลูก
โอ้โหเด็ก
มาหนูหยิบไหม
นิชาเอานิชาหน่อย นิชากลัว <laughs> ไม่
ตอนบางคนบอกว่าจะกินจะกินช้างไปนะ
โอ
เห็นช้างว่าญาติแหละ
้ แต่ละหวานเนาะจับเข้าไปเลยเนาะ โอ้แจ๋วเลย เมื่อก่อนถ้าไม่ติดโควิดครับผมก็จะมีงานโชว์อยู่ที่อยุธยานะครับผม แต่ช่วงนี้เจอเศรษฐกิจ พี่วิกฤตโควิดเข้าไปไม่มีงานโชว์ก็เลยต้อง
เก่งว่ะแม่ไม่กล้า
กลับบ้าน
กลับบ้านก่อนแล้วทีนี้น้องช้างต้องกินเยอะกิน เยอะนะครับผมแบตค่อยร้อนเนี่ยนี่เครื่องค่อยร้อนเนี่ย
ก็เข้าร่มนี่คุณแม่
เครื่องร้อนมากๆเลย พี่น้องปองไปแล้วตอนนี้นุ่มนิ่มไลฟ์อยู่บ่นี่
เดี๋ยว อย่าไปไหนนะคะเพราะว่าช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายเดี๋ยวเราจะไปมอบเสื้อให้กับเด็กๆนะคะ
เดี๋ยวกระโดดไปช่องนุ่มนิ่มก่อนนะครับผมเครื่องโซแบมันร้อนมากเลยครับผมขออนุญาตลงนะครับกระโดดไปช่องนุ่มนิ่มครับกำลังไลฟ์สดอยู่เด้อ
เดี๋ยวไปมอบเสื้อให้กับเด็กๆช่วงบ่ายกัน
พ่อมันจะกินพ่อ
มีตัวเดียวแล้วใช่ค่ะเห็นอยู่นี่มีเห็นมีตัวเดียวพี่เขาบอกว่างั้นนะ